ทุกคนด้วยนะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมดูทุกคนที่น่ารัก กันด้วยนะครับผม วันนี้เนี่ยผมอยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซียโคตรเยอะเลยของอ่ะคนดูดูนะถ้าคุณดูไม่เชื่อดูนะใน Lucky Royale นี่ เอ็ม พี ว่าไง นี่ นี่อันนี้เขาเข้ามาแล้วแต่ของเรายังไม่เข้า หมุนไปดูแล้วกัน มีจับของก่อนเฮ้ย ใครวะมึงใครวะไอ้ดำอินโด เฮ้ยไม่เล่นเฮ้ย ไอ้ดำอินโดนี่ใครอ่ะคนดู ไอ้ดำอินโดนี่มันคือใคร เฮ้ยคนดูมันโคตรเท่เลย ของเขาได้เยอะ <coughs> ของเขาได้เยอะจริงอ่ะเนี่ย เนี่ยดูดิ ดู โคตรจริงมีแต่ของถาวรทั้งนั้นเลย มันคืออะไรไม่รู้อะไม่รู้จัก เฮ้ย มีหัวนี่ด้วยเหรอมีหน้าด้วยเหรอ แต่ว่าถ้าได้อันนี้ก็น่าจะดีอะนะ เฮ้ยอันนี้จะเป็นเขาเข้ามาอีกรอบนึงใช่ปะ ก็แบบ มีของเยอะเลย ดูนี่คือตู้ E คือตู้โกโรยัล ดูหุ้ยตัวละครด้วยดูคนดู เท่ขนาดไหนอะ ยี่เรามีหัวคงด้วยเขาได้นี่คือโคตรดีเลยบอกเลย ก็มีแบบของดีกว่าบ้านเราเนาะ นี่ดูดิ อย่างเยอะเลย แล้วมาดูที่กิจกรรมนะเชี่ยแบบ นี่ดู <coughs> ดูนะ นี่คือเล่นห้า ห้า ห้าสิบนาทีเนี่ยของเขาฟรีด้วย ดูโคตรเท่ อันนี้ก็ได้นะได้ตัวละครฟรีสามวันทั้งหมดเลย ก็ได้แต่ว่าผมรับโคโน่ไปไง อันนี้ไม่รู้เหมือนกันยังไม่เสร็จคือทำอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก เอออันนี้ก็จุดเป็นแบบต้องสามสิบอันผมถึงจะสามารถใช้งานได้ ก็โคตรเท่เลยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะโอเคเข้าไปดู แต่ของเขาเยอะจริง โคตรเยอะเลย คนดู อย่างเยอะเลยดูอันนี้ก็มีอ่ะนี่เขาแจกฟรีสามวัน ดูนะเขาแจกโคโน่ฟรีด้วย
ฉันกับนาย
สามวัน
เราคือทีม
โคตรเท่เราไปดูที่ร้านค้ากัน ร้านค้านี่น่าจะมีของเยอะกว่าบ้านเราเปล่า ดีเลย เยอะเยอะเยอะเลย ไม่เอ้ยอันนี้คาตานะอะไรอ่ะคาตานะขอบเปล่า ไม่เคยเห็นนะ โอเค นี่คือชื่อเอียง อ๋อไอชื่อนั้นมันมันเฮ้ยโคตรเท่อะมีชื่อนี้ขายด้วยเหรอ โอ้โห มันจะเท่ไปไหน ตัวละครของ
Let's get this party started.
ก็เหมือนกับประเทศเราแต่ว่าเขาเอามาขายทุกตัวละครดิ มาดูที่แฟชั่นกันนะ เฮ้ย เย็ดโคตรเท่ ไอพี่ตำอินโดเราเอามาขายเยอะว่ะ นี่มี อ่ะ นี่คือเรื่องสามค่ะ หมวกเราไม่รู้เว้ย นี่คือหมวกอะไรอ่ะผมผมเนี่ยอันนี้ผมทำทำอยู่ เออมีหมวกนี้ขายด้วยว่ะยีดว่ะเฮ้ย
พี่กา
ยีด <coughs> ทำไม
กา พี่
ยีดโคตรเยอะเลย
พี่กา
ผมว่ามันจะมีเฉพาะของผู้หญิงมา มาเร็วเฮ้ยอันนี้หัวอะไร หัวอะไรอะครับไม่เคยเห็นนะครับโคตรแล้เปล่าอะเอออะไรอะ ไม่เคยได้ยินไม่เคยเห็นด้วย มันจะเรียกเฮ้ย อันนี้ของแรอันนี้ของแรนี่แร แรเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน น่าผมจะมาให้คุณดูดูนะ โคตรแบบโคตรเท่ดูใครอยากเข้าซื้อนะไปดู <coughs> คนดูครับใครอยากเข้าเซิร์ฟอินโดครับ เดี๋ยวผมสอนมา หาเข้าเซิร์ฟอินโด ถ้าถ้ายอด sub ผมถึงหนึ่งร้อยเดี๋ยวผมจะสอนเข้าเลย เฮ้ยอันนี้อันนี้มันมีด้วยเหรออันนี้ไม่ไม่เคยเห็นนะอันนี้เคยเคยเห็นป่ะ นี่ นี่ก็ไม่เคย ยีมีของอย่างเยอะดิ
Let's get this party
เออ ไปดูที่แฟชั่นก่อน คือเชื่อกันเลยนะ มีอย่างเยอะอ่ะคนดูบอกดิถ้ามีแบบ กินไปเปล่าหรือกินไปเปล่า ถ้ามีทับอักทงขาที่โคตรเท่อะ
เอียง
เรื่องเก่งอ่ะไม่เคยเห็นเลย ไอ้ของเอาไปละเป็นตัวป่ะ เฮ้ยเขาขายดีเลยอ่ะเดี๋ยวกดให้ คุณดูไปตรงนะ
นิ่ง เรื่อง
ดูมา โคตรเยอะว่ะ เยอะ ช่วยพี่ช้างดู โอ้โห เยอะไปไหนครับเนี่ยเฮ้ย นี่เฮ้ย โคตรเยอะ ดูเอาครับคนดู นี่กระเป๋าขายด้วย เฮ้ยกระเป๋าอะไร สมบัติของโจรสลัดมันคือ อันนี้ก็สีของสีเอามาขายไม่ไหวเลยนะอินโดเรา เอออันนี้ก็ ไม่ควรจะเอามาขายละอันนี้ก็ ก็ของแร ก็ไม่แต่ของแรอันนี้ไม่รู้ว่าไม่เคยเห็นเหมือนกันเฮ้ยมันจะกินรถ มึงเอามาขายอ่ะอินโด มีท่าอะไรบ้างมีท่าอะไรบ้างอ่ะ เย้บอกว่าจริงเลย เฮ้ยมีท่าไก่ขายด้วย เย้ไม่มีสกายวิงขายอ่ะ เย้คุณดูดูเอาครับ ดูเอาครับดูเอาคนดูดูเอา บัตรเปลี่ยนชื่อราคา สามร้อยเก้าสิบเฮ้ย เกินไป เอ้นี่ ไม่เอามาขายทุกอย่างเลยโอ้ แบบ แล้วของที่นี่คือแบบโคตรเท่เอาเลย ไม่รู้มันจะเท่ไหนวะเซิร์ฟอินโดเนี่ย โอเคนะครับคลิปนี้มันก็ยาวละเออต้องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยบ๊ายบาย